สองพันยี่สิบห้า Hero Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ Scooter Adventure ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ช่อง The Bike Rider บทนำ Hero Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม ผสมผสานความสปอร์ตและความสามารถในการลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างลงตัว วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์รุ่นนี้ให้มากขึ้น ดีไซน์และงานออกแบบ Hero Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ มีโครงสร้างที่แข็งแกร่งพร้อมแฟริงดีไซน์แหลมคมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และมีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ เครื่องยนต์และสมรรถนะ ขุมพลังของ Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ คือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเกียร์ ซี วี ที ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และมีอัตราเร่งที่ดีตอบสนองไว ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ มาพร้อมกับโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบสปริงคู่รองรับการขับขี่บนเส้นทางขรุขระได้ดี นอกจากนี้ยังมีระยะยุบตัวของโช้คที่มากกว่ารุ่นปกติ ทำให้ขับขี่ได้สบายขึ้นเมื่อลุยทางฝุ่น ระบบเบรกและความปลอดภัย เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ Hero Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ ติดตั้งดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกบนถนนลื่น นอกจากนี้ล้อขนาด สิบสี่ นิ้ว และยางแบบ Dual Purpose ยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนได้ดี ฟีเจอร์และเทคโนโลยี Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ มีระบบไฟหน้าแบบ ดี อาร์ แอล ช่วยให้มองเห็นชัดเจนตลอดวันระบบ Smart Key สตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจ และโหมดการขับขี่ที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ การใช้งานจริงและความคล่องตัว ด้วยน้ำหนักที่เหมาะสมและตำแหน่งเบาะที่นั่งสบาย ทำให้ Hero Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการใช้งานในเมือง และยังเหมาะสำหรับการเดินทางใกล้หรือออกทริปแคมปิ้งในวันหยุด สรุป Hero Xoom หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่แนวผจญภัย มีเครื่องยนต์ที่แรงพอเหมาะระบบกันสะเทือนที่ดีฟีเจอร์ที่ครบครันและดีไซน์ที่โดดเด่นถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับสายลุย หากคุณชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Bike Rider ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า